สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ป้ากิ๊กใส่แมสไม่ใช่ว่ากลัวโควิดนะ <laughs> ทำฟันค่ะยังไม่เสร็จเลยค่ะ ขอปิดฟันไว้ก่อนนะ <laughs> วันนี้นะคะป้ากิ๊กจะมา พูดถึงคุณสมบัติของปุ๋ยขี้ค้างคาว เพราะว่าหลายคนนะคะ หลายคนที่ซื้อไปยังไม่เข้าใจว่าจะใช้ยังไงก็สอบถามมาทุกวันทุกวันบางคนก็ ติดต่อซื้อมาแล้วก็บอกให้ป้ากิ๊กเขียนวิธีใช้ให้ด้วย วิธีใช้ป้ากิ๊กก็บอกว่าให้ดูในคลิป เพราะว่ามันไม่มีฉลากติด ก็ขี้ค้างคาวก็ทั่วๆไป ขอเรียกว่าขี้ค้างคาวง่ายๆกันแล้วกันนะคะ ถ้าใครก็อยากพูดสุภาพก็มูลค้างคาว ที่จริงนะ มูลสัตว์ต่างๆเนี่ย พูดง่ายๆ ภาษาชาวบ้านก็ขี้หมดนั่นแหละ แม้แต่ขี้หมาก็ยังเรียกขี้หมาไม่เห็นเรียกมูลหมาเลย เนาะไม่ต้องเลือกปฏิบัติ อันนี้ก็ขี้ค้างคาว <laughs> พูดกันตรงไปตรงมานะคะ คุณสมบัติของเขาสุดยอดมากค่ะ เขาใช้กับผักกินผลกินดอกทุกชนิด เดี๋ยวป้ากิ๊กทำภาพให้ดูนะคะ ขี้ค้างคาวนี่มีธาตุอาหารครบ3ตัวเลยนะ N P K ครบหมดเลยป้ากิ๊กก็ไปค้นคว้ามาแล้วนะคะ ทีนี้ตัวที่มากที่สุดคือตัวกลาง ตัวกลางก็คือตัวนี้ตัว P ตัว P ก็คือฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสตัวนี้ มีอยู่ในขี้ค้างคาวนี่เยอะ เยอะมากเห็นไหม เปอร์เซ็นต์ของเขา สูงที่สุดนะคะ ในจำนวนมูลสัตว์ทั้งหลาย นะในจำนวนมูลสัตว์ขี้สัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ ขี้ค้างคาวนี่เยอะที่สุด 14.28% ตัวอื่นก็จะน้อยหน่อย อันนี้ ไนโตรเจนก็นิดเดียว โพแทสเซียมก็นิดเดียว เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับผักกินผล แต่ไม่ใช่ว่าผักกินใบใส่ไม่ได้นะ ใส่ได้เหมือนกันค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเยอะ เพราะฉะนั้น ตามที่รู้มาว่าเขาให้ดอกให้ผลดีป้ากิ๊กก็เลยเอามาโรยรอบๆกับโคนต้นมะละกอทำไมต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่า พอเอามาโรยนะคะ แค่ประมาณสัก2 อาทิตย์ได้เขาออกดอกเลยค่ะ นี่ออกดอกติดลูกติดผลเลยมันสุดยอดจริงๆค่ะ สุดยอดมากต้นเล็กๆ เพราะในนี้เขาบอกว่า เหมาะสำหรับพืชผักที่ต้องการดอกผล เห็นไหมพอใส่นะ ออกดอกเสร็จแล้วติดดีด้วยค่ะ ต้นเล็กๆ แค่นี้ไม่น่าเชื่อว่าจะออกลูกที่จริงเร็วเกินไปป้ากิ๊กเร่งเขาเกินไป เนาะ ให้ค่ะแล้วเขาก็ ออกแล้วก็ติดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นบำรุงเดี๋ยวจะไม่มีเลี้ยงลูกเขาต้นเล็กนิดเดียวเอง
อยู่ในสวนไม่ค่อยโดนแดดนะ
แดดก็ข้างบนนะก็เป็นเสาวรสกับนี่ต้นนี้ค่ะ เมื่อกี้เพิ่งจะเก็บเนี่ย ลูกยอนะต้นนี้ดกมากๆก็ให้ขี้ค้างคาวเหมือนกันค่ะโรยจนรอบเลย ดกจริงๆ อยู่ข้างบนนี่เป็นก้อนๆเลยนะคะเยอะแยะเลย จะเก็บไว้ไปทำเอนไซม์ค่ะทำน้ำหมัก ทีนี้มาดูตัวนี้ต่อนะคะ ขี้ค้างคาวเนี่ยเขาปรับโครงสร้างของดินได้ด้วยนะทำให้ดินร่วนซุย ดินร่วนซุยแล้วก็ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา รากเน่าโคนเน่าได้ด้วยค่ะ คุณสมบัติของเขาเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วมากเพราะฉะนั้นคุ้มจริงๆค่ะกับการใช้ขี้ค้างคาว ทีนี้มาดูวิธีใส่ต้นมะละกอป้ากิ๊กใส่ยังไงก็ทรงพุ่มของเขาเนาะ อันนี้เอามาให้ดูก่อนว่า ถ้าใครไปซื้อใน TikTok จะออกมาลักษณะนี้นะคะจะเป็นรูปค้างคาวอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆ FC ที่ เข้าไปอุดหนุนในร้านของป้ากิ๊ก TikTok เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังแล้วกันชื่อร้านเบอร์โทรศัพท์เนาะ
ให้ดาว ให้ดาวหน่อย
ช่วยกดดาวให้หน่อยนะคะนะจะได้การันตีว่าร้านเนี้ยมีคนซื้อแล้วมีคนกดดาวแล้วนะ ยอดซื้อของป้ากิ๊กก็จะได้เพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ คนที่ซื้อไปแล้วขอบคุณมากก็จำนวนก็คือ เห็นว่าก็เยอะพอสมควรแล้วล่ะค่ะที่ขายทาง TikTok นะคะ เดี๋ยวค่อยให้ดูเบอร์ทีหลัง
เอาวิธีใส่ตรงพุ่มอะไรเราพูดไว้นะ
ค่ะก็เนี่ยทรงพุ่มประมาณเนี้ยที่มา ไม่ต้องไปพรวนดินเขา กลัวจะโดนรากของเขานะคะ เราก็ทำเป็น อย่างเงี้ยส่วนมากป้ากิ๊กก็เอามาโรยนี่แหละโรยธรรมดาแล้วก็ เอาดินทำของเขานี่แหละกลบอยู่แถวเนี้ย แล้วก็เอาขี้ค้างคาวนี่โรย
ทำรอบประมาณวงใบ
เนี่ยทำอย่างนี้แหละ เนี่ยทรงพุ่มปลายใบของเขาตรงพุ่มไปปลายอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็โรยไปรอบๆ สัก10 วัน ต่อครั้ง ไอ้ตรงนี้ ดินของป้ากิ๊กตรงนี้สูงเพราะอะไรรู้ไหม คือ คุณสมบัติของมะละกอนะคะห้ามปลูกในที่ต่ำที่ลุ่มที่น้ำขังเขาไม่ชอบถ้าน้ำขังจะเกิดรากเน่าโคนเน่าแล้วตายเลยค่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นเนินป้ากิ๊กก็ต้องทำเป็นเนินๆไว้ให้เขา นะแล้วก็อาศัยยางเดี๋ยวอาศัยยางมาพ่น ทำเป็นที่สูงๆไว้เนี่ยเป็นเนินตรงเนี้ยไม่ให้น้ำ ท่วมขัง แล้วก็ขาดน้ำไม่ได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ให้น้ำท่วมขังฉันไม่ให้น้ำเธอบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเธอจะเน่าไม่ใช่นะคะ เขาขาดน้ำไม่ได้ช่วงที่ออกดอกอย่างเงี้ย ออกดอกติดดอกติดผลห้ามขาดน้ำต้องรดน้ำทุกวัน แต่ต้องให้ระบายน้ำได้ดีไม่ให้น้ำขังแฉะทางที่ดีก็คือยกร่องถ้าปลูกเยอะยกแปลงแต่ป้ากิ๊กมีต้นเดียวอีกต้นหนึ่งเป็นตัวผู้ตัดเมื่อเช้านี้ค่ะ ต้นนี้ น่าจะเป็น ตัวเมีย ถ้าเป็นกระเทยน่าจะยาวกว่านี้เนาะ พ่อว่าไหม ดูไม่ออกลูกขนาดเนี้ย
ไม่รู้อ่ะใช่ไหม
ถ้าเป็นตัวผู้ จะเป็นพวงค่ะเป็นก้านออกมาแล้วก็เป็นดอกเป็นพวงตัดทิ้งเลยค่ะ เขาจะไม่มีลูกให้เรากินนะคะ ถ้าตัวเมียลูกจะกลมๆเดี๋ยวต้องรอดูโตอีกนิดนึง มันก็ก้ำๆกึ่งๆนะแต่ถ้าเป็นกระเทยลูกจะยาวสวย เหมือนต้นที่ป้ากิ๊กไปถ่ายที่บ้านลูกชายป้ากิ๊กไปปลูกไว้ต้นนั้นนะโอ้โหดกสุดยอดเลยสุกแล้วค่ะเอามาบ่มอร่อยมากเนื้อแน่นเนื้อไม่เละ เดี๋ยวรอดูต้นนี้ผลงาน ถ้าอยากให้เขาโตนะคะเราต้องหมั่นดูแลเขาพอโคนเขาใหญ่ๆนะเขาจะให้ลูกดกขึ้นดกขึ้นค่ะ อันนี้ยังไม่ใหญ่เพราะว่าเราไปเร่งเขาก่อนอย่างที่ป้ากิ๊กบอกนั่นแหละให้ปุ๋ยเร็วเกิน ให้ปุ๋ยขี้ค้างคาวเร็วเกินเลย <laughs> ไปเร่งให้เขาออกดอกออกผล แล้วก็ผักกินผลทุกชนิดนะคะเสาวรสป้ากิ๊กก็ใส่ออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ อ่ะคุณลุงยืนมาดูหน่อยมาอันนี้เอาไว้รดทีหลัง จะให้ดูเสาวรส เนี่ยตรงโคนต้นนะคะเราใส่ให้เขา เขาก็จะออกดอกเยอะ เนี่ยเห็นไหมคะ ใส่หมดนั่นแหละค่ะอันไหนมีดอกมีผลเต็มเลยค่ะดอกเต็มแต่ว่ายังติดไม่ถึงครึ่ง นะคะ ติดยังไม่ถึงครึ่งอาจจะเป็นที่อากาศร้อนแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวจะติดดีมากเนี่ยใกล้ๆคุณลุงนี่ก็มีเนี่ย ร่วงไปก็มี ขึ้นไปที่สูงเยอะค่ะขึ้นไปบนต้นมันเบอรี่สูงๆนะเยอะ เนี่ยถั่วพวกเนี้ยป้ากิ๊กก็เอาใส่โคนต้นของเขาจำชื่อไม่ได้กำลังจะออกดอกแล้วติดฝักเยอะเลย
นี่ไง ดอกอะไร
อันนี้ก็เป็นดอกเสาวรสทั้งนั้นละเยอะค่ะ กำลังออกเพราะว่าเราให้ปุ๋ยเขาเนาะ
นี่ไง เดี๋ยวนะดอก
อ๋อ ซุกอยู่ค่ะเต็มไปหมดเลยดอกมีทั้งดอกตูมดอกบานนะคะนี่ก็ตูม เนี่ยออกดอกทุกข้อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครปลูกผักกินผล อย่าลืมนะคะใส่ขี้ค้างคาวที่ซื้อไปเนี่ยใส่ไปเลย ถั่วนี่ติดเยอะเลยนะเมื่อกี้ไปส่องดูแล้วเป็นฝักแล้วก็มีด้านนู้นอ่ะ
ถั่วอะไรเป็นลูก
น้องกฤษณาที่อยู่นครปฐมเขาส่งมาให้ อร่อยค่ะไปต้มอร่อยก็เลยเก็บขยักเอาไว้ทำพันธุ์ มาปลูกก็เลยได้แค่นี้ แล้วก็มีถั่วพร้าอีก ถั่วพร้านี่ เนี่ยคุณลุงเห็นไหมถั่วพร้าใบใหญ่ๆเนี่ย ประมาณ4กระถาง5กระถาง เนี่ยกำลังเลื้อยขึ้นไปใบใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ก็ถั่วพร้าของน้องเกษณานั่นแหละเอามาจากนครปฐม ใบใหญ่มากเนี่ย ฝักเบิ่มเลยนะคะ เข้ากับพร้าของเรานั่นแหละฝักใหญ่มาก
พาก็คือมีดบอก
พร้าก็มีดอ่ะเดี๋ยวนั่งลองดูตรงนี้หน่อยคุณลุงดู สวนป้ากิ๊กนะมันคับแคบค่ะ สวนหน้าบ้านเล็กๆคับแคบ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาถ่าย ให้ดูสินค้าเหมือนเดิมนะคะยังมีครบทุกอย่างนะฮิวมัสขี้ค้างคาวน้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพีทมอสปุ๋ย AB ที่เจาะลังโฟมเล็กใหญ่มีหมดค่ะฟองน้ำอะไรก็มีหมดนะคะเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กเปลี่ยนแล้วนะเป็นเบอร์นี้นะ 0807527300 แล้วก็ ร้านใน TikTok นะคะ ร้านใน TikTok Good One Store พอเราเปิด TikTok นะเราก็มาพิมพ์ชื่อ Good One Store พอร้านชื่อออกมาเราก็ กด ดูตรงช่อง มูลค้างคาว ก็จะขึ้นนะคะ ก็จะขึ้นรูปร้านของป้ากิ๊กอันนี้ขึ้นมา แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่อยากให้สั่งซื้อทางนู้นอย่างเดียวถ้าใครสั่งอย่างเดียวก็คือช่วงเนี้ย ราคาส่งอยู่ที่20กว่าบาทมั้ง ทีแรกโปรโมชั่นไม่มีสักบาทเนี่ยผ่านไปละ แต่ว่า20กว่าบาทนี่ก็ถึงแค่สิ้นเดือนนะคะหลังจากสิ้นเดือนก็จะเป็นราคาส่งปกติละ ถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปซื้อก็แล้วกันนะคะ ส่วนไลน์ป้ากิ๊ก ข้างล่างบอกว่าเข้าไลน์ป้ากิ๊กไม่ได้คอมเมนต์มา2คนเมื่อคืน ป้ากิ๊กก็พิมพ์บอกไปแล้วนะคะยุพาลัย2499 YUPALAI ยุพาลัย
ตัวเขียนเล็ก
2499 ตัวเขียนเล็กนะคะพิมพ์ตัวเขียนเล็ก ก็จะเข้าไลน์ได้ เข้าไม่ได้ก็โทรอย่างเดียวก็แล้วกันนะคะโอเคเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อยากมาแนะนำปุ๋ยดีๆขี้ค้างคาวใช้ยังไง ทีนี้ใช้เป็นแล้วนะคะพริกมะเขือถั่วฝักยาวใส่ได้หมด ออกดอกออกผลแล้วก็ติดหมดค่ะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ